เอาละครับวันนี้นะครับท่านนักลงทุนทุกท่านจะมาเรียนรู้นะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับการค้นหาราคาเป้าหมายโดยการใช้อะไรครับ Trend Line Trend Line คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาละครับเทรนในที่นี้คืออะไรครับ แปลว่าแนวโน้มนะครับถามว่าแนวโน้มในที่นี้เราจะแปลความหมายของคำว่าแนวโน้มอย่างกันอย่างไรนะครับเรามาดูว่า ตอนนี้ น้องเสื้อฟ้าคนนี้ครับ ก็กำลังคิดขึ้นมานะครับว่าแนวโน้ม คืออะไรนะครับเราจะเห็นว่านายหนวดเฟิร์มคนนี้อยู่ๆก็โผล่มาที่หน้าจอนายหนวดเฟิร์มคนนี้เนี่ยจะมาให้คำตอบนะครับเขาก็จะบอกว่าแนวโน้มคืออะไรครับคือการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นที่มีความต่อเนื่องจนกระทั่งสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวนั้นนะครับว่ากำลังดำเนินอยู่ในทิศทางในลักษณะใดนะครับเมื่อเราทราบว่าทิศทางมันเป็นแบบไหนแล้วตรงนั้นแหละครับมันอาจจะนำพาไปสู่เลยครับการที่จะมองในเรื่องของแนวโน้มของราคาในอนาคตนั่นเองนะครับนายหนวดเฟิร์มคนนี้คือใครครับเราคงมีข้อสงสัยกันแล้วนะครับ คนนี้นะครับชื่อชาลเฮนรี่ดาว บางคนก็จะถามว่าแล้วเขาคือใครล่ะ นายคนนี้นะครับเก่าแก่มากในตลาดหุ้นสำหรับศาสตร์การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับก็คือผู้คิดค้นทฤษฎีดาวนั่นเองนะครับถามว่าในทฤษฎีดาวก็มีการพูดถึงแนวโน้มนะครับโดยมีการวิเคราะห์แนวโน้มแล้วแบ่งออกเป็น3ลักษณะด้วยกันนะครับแนวโน้มแบบแรกนะครับเราจะเรียกว่าแนวโน้มขาขึ้นก็คือ up trend นะครับส่วนแนวโน้มลักษณะที่2คืออะไรครับ down trend ก็คือแนวโน้มขาลงนะครับและอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า sideway ถามว่ามันคืออะไรแนวโน้มแกว่งตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า3แบบมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละครับตอนนี้มีคำถามนะครับแนวโน้มขาขึ้นมันจะเป็นยังไงล่ะนะครับ เราจะมาอธิบายกันนะครับว่าแนวโน้มขาขึ้นนะครับวิธีการสังเกตแบบแรกจุดต่ำสุดนะครับครั้งใหม่จะต้องอะไรครับสูงกว่า จุดต่ำสุดเดิมเดี๋ยวค่อยมาดูภาพนะครับเราจำนิยามตรงนี้กันไปก่อนวิธีทริคในการจำนะครับ2ก็คืออะไรครับจุดสูงสุดใหม่ก็จะต้องสูงกว่าจุดสูงสุดเดิมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรครับเราจะต้องเห็นแนวโน้มของการไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายเลยครับแนวโน้มขาขึ้นในที่นี้นะครับบางทีเราอาจจะได้ยินนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบางท่านมีการพูดว่าเฮ้ยตอนนี้แหละเราเรียกว่าภาวะกระทิงฉะนั้นจำไว้นะครับถามว่าแนวโน้มขาขึ้นจะถูกเรียกภาวะกระทิงเป็นอย่างไรนะครับเราจำวิธีการโจมตีของกระทิงนะครับกระทิงเวลาจะอะไรครับพุ่งจู่โจมคู่ต่อสู้ กระทิงจะทำอะไรครับขวิดแล้วก็งัดขึ้นใช่ไหมครับมันทำให้ศัตรูคู่ต่อสู้ถูกขวิดแล้วก็ลอยขึ้นกลางอากาศนะครับนั่นก็คือเป็นลักษณะของการโจมตีของกระทิงนั่นเองนะครับนี่คือคำเปรียบเปยนะครับแล้วเรามาดูกันว่าการมองแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ราคาหุ้นนะครับ เราจะเห็นราคาหุ้นค่อยๆไต่ระดับแบบนี้นะครับสิ่งที่เราสังเกตตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าจะเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับจนกระทั่งราคาหุ้นมีการทำอะไรครับจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าเดิมอ่ะเรามาดูกัน ตรงนี้จุดต่ำสุดแรกนะครับผมจะให้สัญลักษณ์ว่า L1 นะครับจุดสูงสุดแรกเหมือนกันผมจะใช้สัญลักษณ์ว่า H1 นะครับอ่ะ จุดต่ำสุดที่2นะครับล่าสุดเลยที่เพิ่งเกิดนี่แหละครับผมให้ว่า L2 นะครับและอะไรครับพอราคาหุ้นขึ้นไปสร้างจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่า H1 นะครับตรงนี้ผมจะให้สัญลักษณ์เป็นอะไรครับ H2 นะครับเราจะเห็นว่าจากโครงสร้างตรงนี้เราจะเริ่มเห็นการไต่ระดับนะครับจุดอะไรครับต่ำสุดนะครับครั้งล่าสุดสูงกว่าครั้งก่อนจุดสูงสุดครั้งใหม่ก็สูงกว่าครั้งก่อนอันนี้คือโครงสร้างของลักษณะทิศทางขาขึ้นแล้วเรามาดูว่ามันจะเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างไรนะครับเราก็จะต้องเห็นจุดต่ำในครั้งต่อไปเนี่ยยกสูงขึ้นอย่าง L3 นะครับแล้วก็จะมีอะไรครับมี H3 เช่นเดียวกันนะครับ L4 แล้วก็ H4 นะครับฉะนั้นนี่คือโครงสร้างของขาขึ้นก็คืออะไรครับจุดต่ำสุดยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับและอะไรครับจุดสูงสุดก็จะมีการสร้างจุดสูงสุดใหม่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนี่คือลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นนี่แหละครับตัวอย่างง่ายๆที่เรามาดูกันนะครับ โอเคเมื่อเราทราบไปแล้วนะครับว่าลักษณะของขาขึ้นเป็นอย่างไรตอนนี้เราจะมาดูว่าแล้วแนวโน้มขาลงล่ะครับมีลักษณะยังไงนะครับเอาละแนวโน้มขาลงนะครับจุดแรกเลยนะครับมันง่ายนิดเดียวตรงข้ามกับขาขึ้นนั่นเองก็คือว่าจุดต่ำสุดใหม่นะครับจะต้องอะไรครับต่ำกว่าจุดต่ำสุดเดิมนะครับในขณะที่จุดสูงสุดใหม่จะทำอะไรครับทำจุดสูงสุดที่สูงกว่าเดิมเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นเลยครับแนวโน้มที่มีการแกว่งตัวลงอย่างต่อเนื่องอันนี้เราก็สังเกตกันง่ายๆนะครับขาลงจะถูกเรียกอะไรครับเราจะเรียกว่าภาวะหมี ถามว่าทำไมถึงเรียกแบบนั้นเมื่อกี้เราบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าการโจมตีของกระทิงคือขวิดขึ้นแต่หมีเนี่ยแหละครับวิธีการโจมตีคู่ต่อสู้คืออะไรครับตะปบลงไปเลยครับฉะนั้นแปลว่าอะไรครับเมื่อราคาถูกตะปบลงไปปุ๊บทิศทางมันก็อะไรครับลงไปล่วงลงไปกับพื้นนะครับฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการโจมตีของหมีนะครับก็คือถูกเรียกว่าขาลงอ่ะเรามาดูกันกราฟของขาลงเป็นอย่างไรนะครับอ่ะตัวอย่างในที่นี้เราเห็นว่าราคาหุ้นนะครับค่อยๆไต่ระดับลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปแต่เราจะเห็นว่าการเด้งตรงนี้เนี่ยจุดสูงสุดนะครับของ H2 นะครับจะต่ำกว่าอะไรครับกว่า H1 ในขณะที่อะไรครับ L2 ก็จะต่ำกว่า L1 เช่นเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เราจะเห็นว่าการดำเนินของแนวโน้มขาลงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะเราจะเห็นว่า H3 ก็คือ High ที่3เนี่ยก็ยังต่ำกว่า High ที่2อยู่นะครับรวมถึงอะไรครับ L3 ก็ต่ำกว่า L2 นี่ก็คือโครงสร้างของทิศทางขาลงนั่นเองนะครับตรงนี้แหละครับที่เรามองขาขึ้นขาลงเราเริ่มต้นมองกันอย่างไรนี่คือวิธีการง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถฝึกได้นะครับอ่ะแล้วเราก็จะมาดูกันว่าต่อไปมันก็จะมีแนวโน้มของการแกว่งตัวแบบ sideway แนวโน้มแกว่งตัวแบบ sideway เป็นไงครับก็คือ จุดต่ำสุดใหม่จะใกล้เคียงกับอะไรครับจุดต่ำสุดเดิมนะครับนั่นแปลว่าจุดสูงสุดใหม่ก็จะใกล้เคียงกับจุดสูงสุดเดิมเช่นเดียวกันนะครับราคาเป็นยังไงครับง่ายๆเลยขาขึ้นทิศทางก็จะเป็นแกว่งขึ้นใช่ไหมครับขาลงก็จะค่อยๆแกว่งลง sideway ไม่มีอะไรเลยครับมันจะแกว่งออกด้านข้างฉะนั้นนี่คือหลักการง่ายๆในการดูฉะนั้นถามว่าพอเกิดแนวโน้ม sideway หรือแกว่งตัวมันคืออะไรครับมันบอกว่าเราควรจะต้องรอความชัดเจนของทิศทางนะครับตรงนี้จะไม่ได้ภาวะหมีหรือกระทิงแล้วเพราะเราจะต้องอยู่ในภาวะที่เราต้องรอนะครับเอาละครับเรามาดูว่าการแกว่งตัวของ sideway เป็นแบบไหนเป็นแบบนี้ครับเราจะเห็นว่าการแกว่งตัวแต่ละครั้งจุด high ใหม่ที่เกิดขึ้นจุด low ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีความใกล้เคียงเดิมแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่าตั้งแต่ H1 จนถึง H4 หรือ L1 จนถึง L4 เนี่ยจะอยู่ในระดับที่มีความใกล้เคียงกันนี่คือรูปแบบของการแกว่งตัวนะครับนี่คือแบบง่ายๆนะครับแล้วเรามาดูว่า trend line นะครับเมื่อกี้มีคำว่า trend ที่แปลว่าแนวโน้มตอนนี้มีคำว่า line ที่แปลว่าเส้น นะครับพอบวกเป็น trend line แปลเป็นภาษาไทยก็คือเส้นแนวโน้มนะครับไม่ใช่แนวโน้มเส้นนะครับเอาละครับเรามาดูกันว่าวิธีการใช้เส้นแนวโน้มในหลักการทางเทคนิคเราใช้อย่างไรนะครับวิธีการดูในทิศทางขาขึ้นหรือ up trend line นะครับเราจะใช้อะไรครับหลักการของการลากเส้นผ่านจุดต่ำสุดนะครับแล้วก็ลากไปยังจุดต่ำสุดในครั้งถัดไปที่มีการยกตัวสูงขึ้นแล้วถ้ามีการผ่านจุดต่ำสุดเยอะๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือมันจะบอกถึงความมีนัยยะสำคัญของแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับล่ะครับเรามาดูกัน นี่ครับตัวอย่างเดิมเลยนะครับที่เมื่อกี้เราดูกันที่เป็นขาขึ้นเป็นยังไงตอนนี้เราจะทำไงครับเวลาเราจะลากเส้นแนวโน้มนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเริ่มจากจุด L1 ก็คือจุดต่ำที่สุดนะครับแล้วก็ลากผ่าน L2 นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับจากเส้นเขียวๆที่มันเชื่อมมาตรงนี้แล้วครับตรงนี้แล้วเราทำอะไรครับจังหวะต่อไปคือเราจะขยายเส้นมันออกไปเพื่อให้เห็นมันเป็นแนวโน้มตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าแนวโน้มของขาขึ้นเป็นสีเขียวประตรงนี้ชัดเจนนะครับเอาล่ะครับตรงนี้กำลังทำหน้าที่เป็นอะไรครับทำหน้าที่เป็นแนวรับด้วยในทิศทางของขาขึ้น แล้วอะไรครับเราอยากรู้นะครับว่าการไต่ระดับของราคาหุ้นจะเป็นอย่างไรตอนนี้เราจะทำเส้นคู่ขนานเป็นเส้นสีฟ้าแล้วอะไรครับไปคลิกเอาไว้ที่ประมาณ H1 หรือจุดสูงสุดแรกนะครับถามว่าตรงนี้กำลังทำหน้าที่เป็นอะไรครับนั่นแปลว่าเมื่อเราได้เส้นแนวรับแล้วในทิศทางขาขึ้น พอเราทำวิธีการแบบนี้โดยสร้างเส้นคู่ขนานเราจะได้เลยครับแนวต้านในทิศทางขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วพอเป็นทิศทางขาขึ้นแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อราคามีการทดสอบแนวต้านไม่ผ่านมันก็จะถูกเขย่าลงมานะครับเวลาที่ราคาลงมาสู่แนวรับแล้วไม่ต่ำกว่านี้ก็จะมีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับซึ่งถ้ายังอยู่ในทิศทางแบบนี้เนี่ยเราก็อยู่ว่ามันยังอยู่ในกรอบของทิศทางขาขึ้นนะครับนี่ก็คือหลักการของแนวรับแนวต้านจากการใช้เส้นแนวโน้มนะครับเอาละครับนี่ก็คือแบบแรกนะครับแบบที่2นะครับเรามาดูตัวอย่างของ downtrend line หรือทิศทางขาลงนะครับว่าเส้นแนวโน้มขาลงจะดูยังไงนะครับ หลักการเริ่มต้นง่ายนิดเดียวเหมือนกัน เมื่อกี้เราเริ่มที่จุดต่ำสุด อันนี้เรามาเริ่มที่จุดสูงสุดนะครับ โดยจุดสูงสุดในรอบนั้น แล้วเราลากนะครับ ผ่านจุดสูงสุดในครั้งต่อไปที่มีอะไรครับ ลักษณะเคลื่อนตัวต่ำลงกว่าเดิมนะครับ นี่คือโครงสร้างของขาลงที่เมื่อกี้เราคุยกันตอนต้นนะครับเอาละครับ ยิ่งผ่านจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งแสดงว่าแนวโน้มขาลงนั้นเนี่ยมีนัยสำคัญมากเท่านั้นนะครับ แล้วเรามาดูกันตัวอย่าง นี่ก็คือเทรนด์ขาลงที่เราดูกันในช่วงเริ่มต้นนะครับ ที่มีการอะไรครับทำ high ที่ต่ำลงก็คือ H2 ต่ำกว่า H1 ตอนนี้เรากำลัง mark จุดที่ H1 นะครับ เราก็ลากลงมาที่ H2 นะครับ หลังจากนั้นทำไงครับ เราก็ต่อเส้นเชื่อมต่อไปเลย เป็นเส้นประสีแดงตรงนี้แหละครับ เราจะได้เลยครับเส้นแนวโน้มขาลงในอนาคต ถ้าไม่เกินแนวนี้แสดงว่าทิศทางขาลงยังคงอยู่นะครับ แล้วก็อะไรครับ เราสร้างเส้นคู่ขนานโดยการเชื่อมนะครับ เป็นเส้นคู่ขนานจาก L1 ก็คือจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นครั้งแรก เราจะเห็นว่าถ้าราคาหุ้นยังอยู่ในกรอบนี้นะครับ เราจะเห็นทันทีว่าเส้นข้างบนเป็นอะไรครับ เส้นแนวประตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้าน เมื่อราคาไม่ผ่านก็จะกลับลงมาใหม่นะครับ พอลงมาในจุดที่เป็นอะไรครับ แนวรับที่จาก เส้นคู่ขนานข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีการเด้งกลับขึ้นไป ฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวของกรอบแนวโน้มขาลง แล้วก็เราจะใช้เส้นของ trend line ในขาลงตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ trick ง่ายๆนะครับ ส่วน sideway ล่ะครับโอ้ง่ายกว่าเมื่อกี้ตั้งเยอะนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าเวลาราคาหุ้นแกว่งอยู่ในกรอบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ จุดสูงสุดมันจะไม่ค่อยเกินกว่าเดิมนะครับ ในขณะที่จุดต่ำสุดก็จะไม่ค่อยต่ำกว่าเดิมเท่าไหร่นักนะครับเอาละครับ เราก็จะได้กรอบแบบนี้นะครับ ถามว่าอันนี้ง่ายกว่าเดิมอีกนะครับ ก็คือเราจะเชื่อมจุดสูงสุดเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็เชื่อมเลยครับจุดต่ำสุดเข้าด้วยกัน เราจะได้กรอบแบบนี้เกิดขึ้น ตรงนี้แหละครับก็จะกลายเป็นแนวรับแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นกรอบบนจะทำหน้าที่เป็นแนวต้าน ส่วนกรอบล่างจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ ฉะนั้นง่ายใช่ไหมครับ เราฟังดูง่าย ตอนนี้เราจะมาดูว่าเราจะนำเรื่องง่ายๆแบบนี้มากำหนดจังหวะและก็กลยุทธ์การลงทุนกันอย่างไรนะครับ ในทิศทางขาขึ้นนะครับ เมื่อสักครู่เราบอกแล้ว จังหวะแบบนี้แหละครับ เวลาราคาหุ้นชนนะครับ กรอบบนหรือแนวต้านจะเป็นจังหวะของสัญญาณขายนะครับ ในขณะที่ราคาหุ้นพอลงมาที่แนวรับแล้วไม่หลุด มีการเด้งกลับจะเป็นจังหวะซื้อ แล้วเราก็จะใช้จังหวะแบบนี้ในการบริหารจังหวะการลงทุนนะครับ ในการหาจังหวะซื้อขายจากกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นขาลงก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกครั้งที่ราคาหุ้นเด้งขึ้นมาชนแนวโน้มขาลงนะครับ ที่เป็นเส้นแนวต้านจะเป็นจังหวะของการขาย เวลามันมีการขยับลงมานะครับ แล้วมาเลยครับทดสอบกรอบแนวรับแล้วยืนได้ ก็จะมีการเด้งกลับขึ้นไป ก็จะเป็นจังหวะของการซื้อนะครับ ฉะนั้นจังหวะตรงนี้เนี่ยก็คือเราสามารถหาจังหวะบริหารการลงทุนในขาลงได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือทริคง่ายๆของการจับจังหวะนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ การ หากลยุทธ์ในช่วงไซด์เวย์นะครับ ที่เวลานักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าเวลาหุ้นแกว่งใช่ไหมครับ ลงซื้อขึ้นขายเป็นยังไงเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเล่นกันอยู่ในกรอบแบบนี้ก็คือลงมาไม่หลุดแนวรับซื้อเด้งขึ้นไปชนแนวต้านขาย แล้วถามว่าจังหวะการลงทุนที่มีความสำคัญมากๆคืออะไรครับ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสังเกตนะครับของคนที่มองหุ้นเป็นรอบนะครับเราจะมาดูว่าในทิศทางขาขึ้นนะครับที่สมมติว่าเราซื้อหุ้นแบบ VI ถือหุ้นมาตลอดก็คือว่าถ้าไม่หลุดแนวรับเราไม่ขายนะครับนั่นแปลว่าหลุดเมื่อไหร่จะเป็นสัญญาณขายทันทีเพราะว่าอะไรครับแนวโน้มขาขึ้นได้เกิดสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ทิศทางขาลงนั่นแปลว่าเราควรจะออกจากการลงทุนในช่วงนั้นทันทีนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ทิศทางของอะไรครับขาลงแบบนี้เราจะอะไรครับไม่ควรอยู่ในตลาดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเราจะมองหาจังหวะรอบใหม่ที่เป็นขาขึ้นนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะสังเกตอย่างไรนะครับ เมื่อกี้เราจำได้ใช่ไหมครับว่าในทิศทางขาขึ้นพอหลุดเส้นแนวรับลงมาเปลี่ยนเป็นขาลงตอนนี้พอเป็นขาลงปุ๊บเราจะต้องรอจังหวะแบบนี้ครับพอทะลุขึ้นไปนะครับจังหวะที่ราคาทะลุเส้นแนวโน้มขาลงปุ๊บตรงนี้แหละครับจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเข้าสู่ขาขึ้นซึ่งจะเป็นสัญญาณซื้อรอบใหม่นะครับนี่ก็คือทริคในการมองนะครับส่วนวิธีการแบบ sideway ดูยังไงครับง่ายนิดเดียวเหมือนกัน เราจะเห็นว่าการแกว่งตัวในกรอบแบบนี้ เราจะหาจังหวะนะครับในตอนเริ่มต้นเราบอกว่าเวลา sideway คือการรอนะครับฉะนั้นพอรอแล้วได้อะไรครับเราจะรอแบบนี้ครับจังหวะถ้ามันจะเป็น sideway แล้วขึ้นเราจะรอตอนที่ทะลุกรอบบนแล้วใช้เป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะครับซึ่งเราจะเรียกตามภาษาทางเทคนิคว่า break up นะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นทิศทางของการแกว่งตัวนะครับแล้วมีการหลุดลงมาเป็นขาลงนะครับตรงนี้นะครับจังหวะที่ราคาหุ้นหลุดแบบนี้เราจะเรียกมันว่า break down นะครับก็คือทิศทางของราคาที่แกว่งตัวจะเข้าสู่ทิศทางของการอะไรครับเป็นสัญญาณเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ทิศทางการปรับตัวลงแล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสัญญาณขายถ้าเรามีหุ้นอยู่ ง่ายใช่ไหมครับนี่ก็คือทริคที่เราจะบอกว่าถ้าเราสังเกตแนวโน้มให้เป็นที่มี3ลักษณะเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงหรือ sideway นะครับเราสามารถนำมากำหนดกลยุทธ์ได้ก็คือว่าในแง่ของแนวรับนะครับจะเป็นจังหวะซื้อถ้าหลุดแนวรับจะเป็นสัญญาณของการปรับตัวลงต่อนะครับในขณะเดียวกันแนวต้านจะเป็นการพิจารณาจังหวะขายและที่สำคัญก็คือว่าถ้าทะลุแนวต้านขึ้นไปจะเป็นสัญญาณของการปรับตัวขึ้นต่อนะครับและอะไรครับสัญญาณการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าถ้าหุ้นหลุดแนวโน้มขาขึ้นเมื่อไหร่จะเป็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ขาลงซึ่งนั่นแปลว่าคุณควรจะต้องขายและหยุดลงทุนชั่วคราวนะครับถามว่าแล้วถ้าราคาหุ้นทะลุแนวโน้มขาลงกลับขึ้นไปแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าแนวโน้มขาลงกำลังเข้าสู่ขาขึ้นรอบใหม่และตรงนี้เองก็คือมันจะเป็นการพิจารณาเพื่อเข้าซื้อ และเป็นจังหวะพอซื้อไปแล้วจะทำไงครับถือลงทุนเพื่อรอเลยครับสร้างความมั่งคั่งในพอร์ตการลงทุนนั่นเองครับ